การให้นั้นมีเคล็ดลับอยู่ประการหนึ่งถ้าเราให้เพื่อหวังจะให้ผู้รับนั้นมีความสุขทันทีที่ให้เราจะมีความสุขแต่ถ้าเราให้แล้วเนี่ยเราคิดว่าผู้รับต้องมาขอบคุณเรานะต้องมายกย่องเรานะเพราะเขาไม่ตอบแทนปั๊บการให้นำม,มาซึ่งความสุข คนที่เขาให้เป็นนั้นนะ่ะทำคุณคนนะขึ้นทุกคนคําว่าขึ้นคือทําแล้วเนี่ยดีต่อใจนะสิ่งที่เราทํานั้นชุบจูจิตใจหลับตาก็มีความสุขลืมตาก็มีความสุขหัวดาลึกนึกถึงก็มีความสุขเพราะเราไม่ได้หวังว่าเขาจะมาทําอะไรให้เราการให้ที่ดีคือ การให้ที่ไม่มีตัวฉันมาเป็นผู้รับ